กีตาร์โปร่งเข้าใหม่มาแล้วจ้า เดี๋ยวจะมาฟังรีวิวเสียงกันนะครับ รุ่นนี้ Overspeed นะครับผม เดี๋ยวจะทำการรีวิวหลังจากจบ เนี่ยครับ ที่รีวิวว่ามีสีอะไรบ้าง มีไม้ดำและ Sunburst เป็นรุ่นใหม่นะครับ Sunburst รุ่นใหม่เฟี้ยวๆเท่ๆนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปฟังรีวิวกันเลยคร่าวๆกันเลยนะครับผม
ร้าน Crazy Music อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีสวัสดีครับเราจะมารีวิวกีตาร์ตัวนี้นะครับ Overspeed รุ่นนี้เพิ่งมาใหม่เข้าร้านวันนี้เลยครับ OSC 10D รุ่นนี้เลยครับนี่มีทั้งหมด3สี สีไม้ สีดำและ Sunburst แบบรุ่นใหม่นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเสียงกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าที่เลือกตัวสีไม้รีวิวเพราะว่ามันจะได้เห็นหน้าไม้ชัดๆว่าเป็นสีนี้ ก็ไม้ spruce ไม้ Linden wood พวกนี้ครับลูกบิดเหล็กตันเนี่ยครับ สวยครับ แล้วก็สีใหม่ด้วย Sunburst โคตรเฟี้ยว อ่ะรีวิวคร่าวๆนะครับ ผมจะรีวิวในคลิปไม่เกินนาที2นาทีแค่นั้นครับ ให้ผู้ฟังได้ ให้ทุกลูกค้า ได้ฟังเสียงว่าพอใจไหมอัดจากโทรศัพท์มือถืออ่ะลองดูครับคร่าวๆมา นี่นะ strumming ใช้ pick นะเราลองใช้มั้ง นะครับ เสียงคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ตัวจริงผมว่าเสียงดีกว่านี้ออกมาในคลิปแน่นอนนะครับนี่ ลองสนใจก็มาซื้อกันได้ที่ร้าน Crazy Music อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ราคาตัวนี้ไม่แพงครับ เดี๋ยวผมจัดให้ราคาแค่เอาไป 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทมีแถมของแถมให้ด้วยครับ กระเป๋า pick เหล็กขันคอ pickguard นะครับ แล้วก็ setup ให้พร้อมเล่นเลยนะครับผมมาซื้อกันได้ที่ Crazy Music อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพจร้านนะด้วยนะครับผมฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ